สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องป๊ายันแม็คโคด่วนครับ นี่ เหล็กใหญ่ๆ อย่างนี้นี่ พื้นตรงนี้นี่ไม่น่ากลัวนะ มาดูว่าเขาจะเล่นตอยูคา ว่ามันจะยากแค่ไหน นี่ เนี่ย พื้นนี้ไม่หนาครับ เขาเทประมาณ 2 เซน 3 เซนมั้ง นี่ นี่ เผลอแป๊บเดียวเอง ราบเป็นหน้ากลองแล้ว ฝั่งโคกหนองนาฝั่งโน้นนี่เรียบร้อยแล้ว ถือว่าไม่ยากนะ ตรงนี้เป็นที่ชำแหละหมูแต่ก่อน นี่ แรงเหลือๆ น้ำหนักได้เนี่ย เร็วเลย ตรงนี้ก็ถือว่าหนาอยู่นะ รถใหญ่นี่เหมือนง่ายไปหมดเลย เขาจะปูไอ้แผ่นที่มีรูนี้ก่อนแล้วก็เทปูนทับ นิดหน่อยมั้งนี่ น่าจะประมาณ 3 เซน ทับบน โอ้ เศษปูนเยอะนะเนี่ย ไม่หมดนี่ ใช้ต้องขุดฝังแถวนี้แหละ ตัวใหญ่ๆ อย่างนี้นี่ กินขาดอยู่แล้ว โอ้ นึกว่าเศษปูนน้อยๆ ที่ไหนได้นี่ เศษปูนเยอะเหมือนกันนะ ก็ฝากกดติดตามด้วยนะครับ